สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ เรื่องราวพอดีมันมี แถลงการความคืบหน้านะครับ จากทาง CrowdStrike นะครับ เรื่อง เกี่ยวกับ root cause นะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เขามีอัปเดตมานะครับ ประมาณ 10 โมง เวลา 10 โมงที่บ้านเรานะครับ ก็ลองไล่ๆอ่านดูนะครับ แล้วก็ ไปดูคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ reaction ก็มีหลากหลายนะครับ มี reaction ก็มีหลากหลาย ก็คือโดยภาพรวมก็คือเหมือนกับว่า เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกัน แต่ว่าคือก็โดยภาพรวมก็ส่วนตัวผมเองนะ ความเห็นส่วนตัวผมเองก็ค่อนข้าง โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากที่ เราคาดกันไว้นะครับ ก็คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าถ้ามันไม่มีปัญหาเกิดกับ third party เกิดจาก third party เนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็แปลว่า ถ้าทุกอย่างมันอยู่ใน CrowdStrike เองเนี่ย นะครับเขาปรับกระบวนการเขาทำอะไรเดี๋ยวเขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ เพราะว่า ในแง่ของเขาเองเนี่ยเขามี ระดับ เรียกว่าอะไรมือฉมังเนี่ย <laughs> มือฉมังขนาดเขียน ระบบได้ขนาดเนี้ยนะครับ มันก็คือถ้าที่ดูคือเป็นเรื่องของขบวนการอะไรประมาณเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับไอ้เจ้า report ตัวเนี้ยนะครับเป็นpreliminary post นะครับ incident review post incident review ก็คือก็ให้ root cause นี่แหละนะครับ เป็นการรายงาน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากincident นะครับ ในนี้เขาก็อธิบายย้อนไปนั่นแหละนะครับ ที่เหมือนที่เรารู้กันนะครับ แล้วเขาก็ อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับระบบเรื่องของไอ้พวกคอนเทนต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พูดถึง เราก็ได้รับรู้ชื่อ <laughs> เราก็ได้รับรู้ชื่อจริงๆสักทีว่าไอ้ content update เนี่ยมันชื่ออะไร นะฮะไอ้ตัวที่มีปัญหาเขาก็บอกว่าตัวที่อัปเดตคอนเทนต์เนี่ยนะเขาจะมีสองแบบ นะครับไอ้ server content นะครับ server content เนี่ยก็คือเป็นเหมือนในแง่ของ engine อะไรเนี่ยแหละนะครับ ซึ่ง เขาก็บอกว่า ไอ้ฟีเจอร์ของ server content เนี่ยนะครับที่เราเห็นว่าในอย่างใน Defender ที่ผมเคยแชร์ไป นะครับว่ามีเป็น n-1 n บวก1อะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับเพราะเขาบอกว่า ไอ้กลไก แต่ที่ผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครเคยเห็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับของคนที่เขาทำ Microsoft มาก่อนเนี่ยเขาก็อธิบาย เรื่องเกี่ยวกับ kernel นะครับเรื่องเกี่ยวกับ user นะครับก็โดยสรุปนะครับก็คือ ไอตัวของ solution ของ CrowdStrike ที่เป็น Falcon Agent เนี่ยนะครับมันจะรันเป็นdevice driver นะครับที่มันจะไปทำงานอยู่กับ kernel นะครับ ซึ่งไอตัวเจ้า device driver เนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคือเขาหมายถึงไอเจ้าserver content ตัวนี้หรือเปล่านะเพราะอย่างที่เขา refer ถึงเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นเวอร์ชัน7.111 นะครับที่รันบน Windows นะครับ ซึ่งแน่นอน ไอ้เจ้าโปรแกรมที่เป็น device driver พวกเนี้ยมันไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องถูกส่งให้Microsoft นะครับเขาทำการทดสอบนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นโปรแกรมก็จริงนะ มันเป็นโปรแกรมก็จริงนะ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ใน part ที่ทำงานเป็นเหมือนdevice driver อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณเป็น device driver รันอยู่ใน kernel นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องถูกทดสอบแล้วก็ verify ถ้าเกิดใครคุ้นเคยเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราโหลด driver มานะครับ หรือว่าอะไรพูดถึงเนี่ยเขาจะมีไอตัวอะไรนะ WHQL อะไรเนี่ย ก็คือ compatibility list ของเขาอะนะถ้าเกิด driver ตัวไหนนะครับทดสอบผ่าน เขาก็จะใส่ Microsoft ก็จะ sign ไว้ให้นะครับ ก็จะ sign driver ตัวนั้น แล้วก็เราก็สามารถมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าไอ้ driver พวกนั้นเนี่ยมันรันมาแล้วไม่เกิดปัญหากับ kernel แน่นอน แต่ปัญหาก็คือว่าเนื่องจากมันมีขบวนการมันมีขั้นตอนในการที่ต้อง verify พวกนี้แหละนะครับมันก็เลยอาจจะไม่สามารถคือพวกนั้นถ้าเกิดเป็นฮาร์ดแวร์นะครับในวิดีโอที่เขาพูดเรื่องนี้เขาก็พูดถึงเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นฮาร์ดแวร์ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะฮาร์ดแวร์ไม่ค่อยเปลี่ยนถูกไหมครับ สมมติเรามี VGA card เรียก VGA card อีกแล้ว เรามี display card การ์ดรุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะหรือว่าเรามีอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับที่ต้องมี driver นะครับเขาก็สามารถส่งการ์ดไป cycle มันยาว มันยาวอยู่แล้วล่ะเวลาคุณจะออกการ์ดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยไม่มีปัญหากับขบวนการ แต่ว่ามันมาใช้กับแนวคิดนี้ไม่ได้ เมื่อคุณเป็นลักษณะของพวก EDR EDR ทุกตัวเป็นอย่างนี้หมดนะครับบนแพลตฟอร์ม Windows เนี่ยนะครับก็พยายามลงไปถึงระดับที่เป็นkernel ตรงนี้อ๋อมีตัวหนึ่งที่Wazuh เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือส่วนใหญ่ที่เป็น commercial หลักๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะครับคุณก็ต้องมีคุณจะเขียนเป็น driver คุณจะเป็น sys.sys ที่เป็นลักษณะอย่างตัวนี้ csagent.sys เนี่ยเขาก็ต้องส่งให้ Microsoft ทำการ verify แล้วก็ sign ให้นะครับปัญหาก็คือว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่สามารถอัปเดตตัวโปรแกรมตัว driver ตัวนี้ได้ มันอัปเดตได้ แต่ก็คือคุณจะต้องส่งไปให้เขา certify ใหม่อีกนะครับ มันก็เลยไม่ทันนะ มันก็เลยเกิดแนวคิดนะครับที่มีลักษณะของไอตัว rapid response content นี้ขึ้นมานะครับ เป็นแนวคิดที่ว่าเออ มันมีทางที่จะส่งคอนเทนต์อัปเดตอีกส่วนหนึ่งเข้าไปนะครับ เพื่อจะแบบว่าช่วยปรับแต่งหรือจูนนะครับในแง่ของการทำงานพวก device driver พวกนี้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีคนพูดถึงเหมือนกัน อ้าวเหรอ นี่มันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าคุณมีระบบที่ทำงานลึกถึง kernel นะครับ แล้วมันสามารถอัปเดตได้จากอินเทอร์เน็ตเอาจริงเหรออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ คนเขาก็ทัก ก็มันก็ไม่มีทางเลือกนะครับ มันไม่มีทางเลือกนะครับ แล้วก็ ไอการอัปเดตเนี่ยมันจะไม่ได้ถูก verify โดยเจ้าของแพลตฟอร์มด้วย นะเพราะว่า Microsoft เนี่ยเขา verify ไอตัวหลักแล้วนะฮะไอตัว csagent.sys เนี่ยเขาน่าจะมีการ test คงมีการ coordinate กันแล้วล่ะว่าไอ CS agent เนี่ยไม่ได้ไปตีอะไรกับใคร แต่ไอตัว rapid response content เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความรับผิดชอบนะครับของผู้พัฒนาที่เขาเสริมเขาจำเป็นต้องทำแหละยังไงก็จำเป็นต้องทำนะเพื่อจะให้มันสามารถปรับแต่งให้เท่ากับภัยคุกคามได้นะถ้าเกิด ใน detail ก่อนหน้านี้เขาก็บอกแล้วล่ะว่าไอตัว rapid response content เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่เขา อัปเดตนะครับการ detect C2 แบบหนึ่ง นะครับแล้วก็C2 ตัวนี้มันใช้เทคนิคของพวก name pipe ก็มีคนถามว่าตัวไหนเหรออะไรเงี้ย <laughs> คิดว่าตอนนี้เขายังไม่บอก ส่วนตัวผมเองนะก็ผมก็อยากรู้นะว่าตกลงเนี่ยที่เราต้อง มีต้นทุนสูงขนาดเนี้ย เพื่อ address ปัญหาอะไร <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ C2 ตัวนั้นเนี่ยมันอันตรายมากเลยเหรอ มันกำลังอัพหรือว่ามันเป็นขั้นตอนปกตินะถ้าเกิดสมมติเราไปเจออ้าว C2 ตัวนั้นนะปัญหาที่ detect จาก name ไปไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นี่มันจะต้องกลายเป็นโอ้เราคงแม่ เรามีต้นทุนสูงเหลือเกินนะสำหรับไอ้เจ้า C2 ตัวนี้นะครับก็คิดว่าเขาไม่บอกหรอกนะคิดว่าเขาไม่บอกหรอกว่าไอ้ที่เขาเปลี่ยน engine ตัวเนี้ยเดี๋ยวรอ full report นะครับว่า full report เขาจะพูดถึงไหมแต่ผมว่าเขาคงไม่บอกหรอก แล้วก็คงไม่จำเป็นต้องบอกหรอกมันก็คือเราก็รู้ไปก็เท่านั้นแหละอาจจะรู้เพื่อให้เรารู้สึกเหมือนกันว่า โอเค ถ้าเกิดมันเป็น C2 ที่กำลังระบาดรุนแรงอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่ๆใช้นะ LockBit ใช้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะโอเคโอเคโอเค ก็คุ้มที่เรายอมเจ็บกันขนาดเรายอมเสี่ยงขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็ อะไรก็แล้วไปไม่เป็นไรแต่ไม่มีอะไรอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับก็คือสรุปนะครับก็คือประเด็นเนี่ยนะครับก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากไอ้เจ้า rapid response content เนี่ยแหละนะครับที่ทำให้เกิดปัญหา ทีนี้เขาก็พูดถึงว่าขั้นตอนที่เขา test แล้วเขา deploy ไอ้พวกนี้ นะครับมันก็เป็นขั้นตอนปกติอะเนาะเขาก็บอกว่าเอ้ยจริงๆไอ้ส่วนใหญ่ที่เขากลัวกันเนี่ยนะครับเวลาเขา deploy อะไรใหม่ๆ ลงไปเนี่ยก็คือเขากลัวว่าเฮ้ยมันอาจจะไป โหลดมากไปนะเราเคยได้ยินหลายๆ ครั้งใช่ไหมครับที่ว่าไอ้พวก agent เนี่ยมันเกิดกิน CPU จนค้างหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็ต้องกระบวนการ test เขาก็โอเคดีนะเขาก็มีการ test เอาไป test ในหลายแพลตฟอร์มนะครับเอาไป test ทำ stress test ทำทุกๆเงื่อนไขอ่ะ ด้วยเวลาจำกัดต้องอย่าลืมนะว่าข้อที่ 1 ก่อนนะครับไอ้เจ้า rapid response content เนี่ย ช่วงเวลามันจำกัดนะเพราะมันจะต้องเข้าไป address ปัญหาไอ้การ detection ใหม่ๆให้ทันนะแน่นอนเนี่ยผมไม่แน่ใจ cycle เขาเหมือนกันนะแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีเวลา test เป็นเดือนแน่นอนนะครับก็คือเขาพูดเหมือนว่าประมาณวันด้วยซ้ำมั้งคือพวกนี้เราจำเป็นต้องเร็วนะครับจำเป็นต้องเร็ว ถ้าดูจากขั้นตอนเนี่ยที่เขาพูดมาก็โอเคนะใน part ที่มีการ test เนี่ยนะครับว่าเอ้ยเขาไป test นะว่าไอ้ template ตัวเนี้ยนะครับ template ที่เขามีการเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ไปมีผลกระทบอะไรนะครับ เขาก็เลยส่งเข้าไปในส่วนของ deployment นะครับ ปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไอ้ตรงนี้แหละ นะครับก็คือจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงในกระบวนการปกติก่อน deploy เนี่ยเขามีการทำ validation แล้วนะครับเพราะฉะนั้น template ที่ format มีปัญหามันไม่ควรจะหลุดออกมาได้นะครับไอ้เจ้า content validator เนี่ยนะครับที่มีการตรวจเนี่ยมันควรจะที่จะ เรียกว่าเจอ แต่เขาบอกว่าไอ้ content validator เนี่ยดันมีบั๊กทำให้พอ template ที่มีปัญหาเนี่ยเข้าไปผ่าน validate มันก็เลยไม่เป็นไร นะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยในเงื่อนไขของเขาถ้าเกิดตอนเขา stress test ไม่มีปัญหา content validator บอกผ่านเขาก็จะ deploy ลงมานะครับ ก็ เขาก็มีระบบที่ตรงเนี้ยนะครับแต่ปัญหาคือที่ผมอย่างแรกเลยนะ ที่ผมติดใจเลยก็คือว่า เฮ้ยตอนคุณ test template เนี่ยคุณไม่ได้ผ่าน content validator เหรอ ใช่ไหมครับ ในภาพเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณเวลาคุณมี template เนี่ยคุณโหลดเข้าไปใน engine เนี่ยนะครับ engine ของไอ้เจ้า Falcon เนี่ย คุณไม่ได้ลองเหมือนจริงเหรอ ถ้าเกิดมันในระหว่างที่คุณก่อนทำ stress test คุณโหลด template นี้เข้าไป นะครับ แล้วคุณ stress test เนี่ย คือคุณก็ควรจะเห็นละใช่ไหมเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือ 1 ไอ้เจ้า Falcon Agent เนี่ยนะครับมันถูกที่จะต้องเป็น priority boot เลยก็คือความหมายก็คือว่าถ้า Windows boot ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้อง boot ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดมัน boot ไม่ผ่านนะก็คือ Windows ทำถูกแล้วนะครับที่มันจะ crash นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น driver ที่มัน mark ว่าสำคัญมากอะไรประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคือเฮ้ยแสดงว่าผมงงว่าตกลง step ของเขาเนี่ยนะครับตอนที่เขาเอา template มา stress test เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ flow เดียวกันเหรอ ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่า template เนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็ template เนี่ย นะครับมันผ่าน validator มันจริงๆเนี่ยก่อนที่เขาจะ set up test environment ขึ้นมาเพื่อทำ stress test เนี่ยมันก็ควรจะ fail ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ นะครับเพราะเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยนะครับเรียกว่าปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นเกือบ 100%เลยนะครับถ้าเกิดใคร เจอนะครับว่ามีการโหลด template มาแล้วเครื่องไม่ crash เนี่ยยังไงช่วยแชร์ด้วยนะครับผมอยากรู้จริงๆว่ามีคนที่ รอดหรือเปล่า แต่ต้องเป็นช่วงใน Windows นะครับ 11 โมงถึงเที่ยงนะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงครึ่ง นะครับในเวลาบ้านเรานะครับถ้าเกิดสมมติใครเจอช่วงนั้นได้รับไอตัว side channel ไอตัว channel update เนี่ยนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ระบบไม่ crash เนี่ยยังไงลองช่วยแชร์กันบ้าง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ได้เห็นข่าวที่ตามข่าวมาเนี่ยคือเขาก็แซวกันนะโอ้โหมันเจ๋งมากเลย 100% success นะคือเขาบอกว่าเหมือนเจอกันหมดนะครับคนที่ได้รับอัปเดตตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าในระบบการ test ของเขาเนี่ยนะครับ เขามีขั้นตอนเหมือนกับเรานะก็คือตอนที่เขาโหลด template เข้าไปในตัว Engine ถ้าเขาผ่านตัว validator เนี่ยนะครับเข้ามาแล้วตอนที่มันโหลดเนี่ยจริงๆ Windows มันควรจะ crash ตั้งแต่ตอนนั้นนะยังงงเหมือนกันนะครับว่าทำไมไอตัวตอนที่เขา test เขาไม่เจอคือแน่นอนการ test เนี่ยเขาไปโฟกัสเรื่องของ stress test นะครับว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ อันนี้แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่ามันเป็นเหมือน ถามว่า Engine มีปัญหาไหม Engine มีปัญหานะครับ ก็คือเดี๋ยวสักพักเราคง Engine น่าจะมีปัญหาแล้วกันเอาอย่างนี้กัน เดี๋ยวรอ root cause ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่า Engine น่าจะมีปัญหา เพราะจริงๆมันก็ควรจะ handle นะเขาก็ confirm มาแล้วล่ะนะครับ มันเป็นการที่มันไป read ในพื้นที่ที่มันไม่ควร read นะครับ มันก็เลยเกิดpanic ขึ้นมา เกิด kernel มัน crash ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นคือไอ้เคสเนี้ยเดี๋ยวเราลองดูตัว report เต็มแล้วกันนะครับ ว่ามันมีปัญหาแหละ มันมีปัญหาเหมือนกับหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับ แล้วรวมถึงการ test ด้วยนะครับ แสดงว่าการ test คุณไม่ได้ผ่านการ validate คุณไม่ได้โหลดเหมือนชาวบ้านเขานะคุณใช้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาเอา template ใส่ไปใน agent ยังไงทำไมมันถึงไม่ crash นะครับทำไมของเราเอา template ใส่ agent เราถึง crash อะไรแบบตรงนี้แหละยังไม่เห็นคำตอบ เดี๋ยวรอดูนะครับ คือตอนนี้ก็คือ แต่อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะฮะไอ้ตัวนี้พอมันไม่เกี่ยวกับ third party มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าระบบพวกนี้ทั้งหมดเขา control เองทั้งหมดเลยนะครับเขา control เองทั้งหมด เพราะงั้นคือมันน่าจะสามารถทำให้เรามั่นใจได้ว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ลองนึกถึงภาพเมื่อก่อนผมเคยทำงานบริษัทหนึ่งนะครับเป็น security product วาง inline นะแต่มันเป็นก่อนผมเข้าแหละ แต่ก็คือทุกอย่างมันอยู่ในเคสที่เราคุยกันอยู่แล้ว ลองคิดถึงว่าเวลาคุณ deploy signature ไปนะครับ แล้ว signature ตัวนี้ต่อให้คุณ test ใน lab แค่ไหนก็เถอะนะใน environment ของลูกค้าจริงอ่ะเราไม่รู้ว่า traffic pattern เป็นยังไงนะครับไอสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีการอัปเดต signature ไป แล้วปรากฏว่าเขาไปอยู่ใน environment จริงนะเจอ traffic ของ end user เข้ามานะครับ มันกลับกลายเป็นว่าไปทำให้โหลดบนเครื่องนะครับเยอะจนกระทั่ง network เขา slow down เลย แต่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เป็น network appliance security appliance พวกนี้นะครับ มันเป็นฮาร์ดแวร์ มันจะมีกลไกอยู่แล้วนะครับ พอถึงจุดหนึ่งมันก็ fail safe มันก็ bypass เลย แต่ก็คือเรียกว่าระบบเนี่ยก็คือยังทำงานได้นะฮะแต่ก็คือช่วงนั้นก็อาจจะไม่มีเรื่องของ security ไอ้ตัวนี้ผมถึงบอกว่าเวลาอะไรที่มันเป็น third party เนี่ยมันจะยาก เพราะเราไม่รู้ว่าผลกระทบที่ทำให้ตัวนี้ crash ถ้าผลกระทบที่ทำให้ตัวนี้ crash เนี่ยมันเกิดจากภายนอกเนี่ย โอ้โห อันนี้หากันยาวเลยนะครับ หากันยากเลย คุณต้องเอา pcap มาลอง replay นะทำไมไม่เหมือนใน lab คือใน lab เนี่ยเขาก็จะมี standard ไอ้พวก traffic อยู่แล้วแหละนะ ลองยิงยังไงมันก็ไม่เป็นไรนะ แต่พอมาเจอใน environment ของลูกค้าบางที่กลับกลายเป็นว่ามันไปโหลดทำให้เครื่อง crash ได้ เคสนี้ผมถึงเคสของ CrowdStrike เนี่ยผมถึงบอกว่า เอ้ย โอเค ตอนนี้มันเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ที่มันไม่ได้เกิดจาก third party เพราะฉะนั้นในแง่ของ end user เนี่ยเราน่าจะสบายใจได้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันคงโอเคนะครับ มันคงแก้ได้ ไอ้เรื่องที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงเขาผิดพลาดยังไงเนี่ยเราก็ไม่รู้ แต่ในนี้เขาก็พูดถึงนะครับเขาก็พูดถึงเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาจะ improve เนี่ยโอเคเรื่องของไอ้ software resilience นะเรื่องของ testing อะไรเงี้ยนะครับก็แน่นอนแหละมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วล่ะนะไอ้ท่อนแรกเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะเห็นไหมเขาจะเริ่มมีทำพวก validation check มากขึ้นนะครับในเรื่องของไอ้ content validator เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญเลยนะครับที่เขาจะเริ่มทำพวกนี้มากขึ้น แล้วก็รวมถึงนะครับ อย่างเมื่อกี้เราเห็นว่าเราสามารถเซตเป็น n n-1 n-2 นะฮะเรื่องของตัวไอตัว ที่เขาเรียกว่าอะไร security content ป่ะเขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว ไอตัวหลักไอตัวซอฟต์แวร์หลัก มันใช่ sensor content นะครับตรงนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำใน Rapid ตรงนี้ด้วยนะครับ Rapid ตรงนี้ด้วยว่า อาจจะเหมือนกับว่าเราสามารถปรับแต่งได้ละเอียดขึ้นนะครับว่า อาจจะลอง deploy ในกลุ่มบางกลุ่มก่อน user เนี่ยสามารถทำได้ละเอียดขึ้นนะครับในการที่สมมติ user ใช้จักพัน license นะครับช่วงแรกที่มัน auto เนี่ยอาจจะให้ auto ในกลุ่มที่เรา อาจจะยังไม่ critical ก่อนนะครับแล้วค่อยๆไล่ไปอาจจะเป็น endpoint ก่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไล่ดูผลแล้วก็ไล่หน่วงเวลาทำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาได้ก็ดีนะครับมันก็จะช่วยลดปัญหาโดยที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับไม่ใช่มาถึงทีเดียวใครต่อเน็ตได้ดึงมาลงอัปเดตกันหมดอันนั้นเวลาพังก็พังหมดเหมือนกันแต่เคสเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้ มันสามารถปรับแต่งได้ นะครับให้ดีมากขึ้นนะครับก็ นะครับตัวนี้ก็เป็นรายงานทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็มีพอดีเพจเนี่ยมันเป็นเพจที่ สรุปข้อมูลก็จะมีข้อมูลเหมือนที่เรารู้นี่แหละนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับคืบหน้าก็คงเป็นประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็คงน่าจะไม่มีอะไร มากไปกว่านี้ละแต่เดี๋ยวก็คงจะมีที่จะตอบคำถามผมที่ยังค้างคาใจเดี๋ยวรอดูไอตัว full report เขาก็บอกว่าไอ report ตัวนี้พอดีเขาอยากจะรีบให้อธิบายแบบ non technical ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดบางอย่างเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ลงลึกเดี๋ยวใน root cause เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะทำที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับก็ โดยรวมก็น่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเคนะครับไอ้เท่าที่ดูหลายๆคนที่เขาแชร์กันเนี่ย ก็ มันก็โอเคนะตอนนี้ที่อัปเดตไปมันก็รันได้อยู่นะครับมันก็รันได้อยู่เขาคงรู้จริงๆเขาในแง่ของทีมทำทีมเทคนิคเนี่ยเขาคงรู้แล้วแหละนะครับว่าไอ้ตัว site channel ไอ้ channel file เนี่ยนะครับ channel update เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะตรงไหนที่ทำให้เกิดปัญหานะครับก็คงมีการกันแล้วล่ะนะเราคงสบายใจตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ ไอ้เรื่องของ engine เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็น driver มันเป็น driver ที่รันใน kernel อะไรเงี้ยคงต่อให้เขาออกเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับมันก็คงต้องรอ นะรอที่จะไป test กับทาง Microsoft ให้ทาง Microsoft Certify ให้อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็โดยภาพรวมนะครับก็น่าจะเป็น แนวทางที่ดีนะครับเป็นแนวทางที่ดี นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมห่วงว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นอีกไหม อันนี้เขาน่าจะเจอ root cause จริงแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาคงไม่ปล่อยออกมาอีก <laughs> เขาคงไม่ปล่อยอัปเดตประหลาดประหลาดออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ operation เนี่ยนะครับเราก็คง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฟีเจอร์ใน CrowdStrike เนี่ยตอนนี้มันมีฟีเจอร์ทำอะไรได้แค่ไหนนะครับในอัปเดตอะไรได้แค่ไหน ก็ถ้าเกิดเราทำอะไรบางอย่าง manual ได้ control ในการอัปเดตพวก Rapid แต่เหมือนจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า Rapid ตัวนี้มันค่อนข้างเร็วเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะก็รอนะครับรอแล้วกันไอ้พวกนี้ผมว่ามันแก้ใน cloud ได้นะเพราะฉะนั้นเราใน GUI ในตัว Management ใน Cloud เนี่ยนะครับเราคงจะเห็นเมนูที่ Control เรื่องของการอัปเดตไอ้ตรง Rapid เนี่ยนะครับRapid Response Content เนี่ยนะครับได้อีกไม่นานเราคงเห็นแล้วล่ะเราอาจจะต้องลองดูนะครับถ้าเกิดใครใช้ตัว MDR ของเขานะครับ Managed Defense Response นะครับเขาคงช่วยแนะนำเราให้นะครับ หรือว่า ก็น่าจะต้องเป็นแต่ถ้าเกิดเราดูแลเองนะครับ หรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะต้องลองดูซิว่าไอ้ฟีเจอร์พวกเนี้ยนะครับมันจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยว เขาคงจะมีรายละเอียดเข้ามาเรื่อยๆแหละนะครับ ออกมาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ความคืบหน้าก็มีประมาณเท่านี้ก่อน นะครับ ก็ มีตรงไหนอีกไหม นะไม่น่ามีปัญหาอะไรละนะถ้าเกิดใครติดอะไรตรงไหนนะครับ หรือว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเอาระบบกลับมาได้หมดแล้วล่ะนะครับอย่างแต่ก็ต้องอย่างที่เคยพูดมาหลายหลายโอกาสนะครับ งานนี้ต้องขอบคุณทาง IT เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีหลายๆเครื่องอะเนาะเราคงต้องใช้ กว่าไอ้ขั้นตอนที่เขาพยายาม auto ได้ GPO ได้ USB ได้กว่าจะมาก็หลายวันนะผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเราถล่มคนเราอัดคนเข้าไปนะครับ ช่วยกันกู้ปัญหากันน่าจะได้ตั้งแต่วันแรกๆกันแหละนะวันที่แรกอย่างมากก็วันที่ 2 แล้วของเราก็ยังโชคดีนะครับที่ มันเป็นวันหยุดอะเนาะนะครับก็ยังพอมีเวลากันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดตามความคืบหน้านะครับ ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตละกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ